ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะฮะและในวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับข่าวสารที่ผมได้ทำคลิปในของกิจกรรมทำ Bitkub เขาจะแจกเงินรางวัลประมาณ200 บาทให้สำหรับสมาชิก คนที่ทำการแนะนำเพื่อนหรือว่าทำการสมัครใหม่นะครับในของกิจกรรมที่ทำ Bitkub เขาได้บอกมาก็จะเป็น นานมาแล้วนะ2เดือนที่แล้วนะครับก็จะเป็นของวันเดือน10เนาะวันที่10แล้วก็10โมง10 นาทีนะครับ ก็ตรงนี้นะครับที่ผมได้ทำคลิปไปนะถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ได้สมัครในของกระเป๋า Bitkub หรือว่าได้ทำการเชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำเพื่อนก็จะได้รับเงิน200 บาทจนถึง 2,000 บาทนะครับแล้วแต่ว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ใครที่ทำไปแล้วก็ถือว่าได้รับเงินแน่นอนนะครับและตอนนี้เงินทำ Bitkub เขาก็ได้เอามาให้เราแล้วนะครับ ที่ผมได้ทำเอาไว้เลยนะครับ นี่นะก็ทิ้งรายละเอียดเอาไว้ตรงนี้อยู่นะครับตัวคลิปนี้ก็จะเป็นของคลิปเมื่อ2เดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งการที่ Bitkub เขาจะให้เงินให้เรานะครับก็ต้องเรียกว่า ให้ครบ60วันนะครับที่กำหนดนะครับถ้าครบเมื่อไหร่ทาง Bitkub เขาจะ โอนเงินมาให้เราก็จะเป็นในของตัวเหรียญ USDT นะครับที่เราจะได้รับเงินนะครับมูลค่า ตามที่เขาบอกเนาะ ซึ่งผมจะพาให้ทุกคนไปดูนะครับว่า ในของกิจกรรมที่ได้รับเงิน200 บาทอ่ะเป็นยังไงกันบ้างก็ตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมเก่าแล้วนะแต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตว่ามีใครบ้างนะครับที่ได้รับเงินในของกิจกรรมนี้และใครที่สมัครมาในของช่วงกิจกรรมนี้ก็จะได้รับเงินฟรีๆไปนะครับ ตรงนี้เลยเห็นไหม นี่เขาบอกว่ากิจกรรม10นะ วันที่10เดือน10 10โมง10 นาทีประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะได้รับเงินในของตัวเหรียญ USDT นะครับมูลค่า200 บาท สำหรับผู้ที่สมัครใหม่ในของช่วงกิจกรรมนี้ก็จะได้รับเงิน200 บาท และผู้ที่เชิญก็จะได้รับ200 บาทนะครับ รับไปเรื่อยๆนะถ้าเราเชิญเพื่อนไปเราได้รับ200แล้วก็ได้รับไปเรื่อยๆจนถึง 2,000 บาทนะครับสูงสุด 2,000 บาทนะฮะ ตรงนี้นะครับ ส่วนจำนวนเหรียญในของ USDT เขาจะอ้างอิงโดยราคาในปัจจุบันตอนที่ในของกิจกรรมนี้ มานะครับก็จะเป็นของ 33 บาท89 สตางค์ประมาณนี้นะครับก็จะตีในราคาในของเหรียญ USDT นะครับ ก็ในวันนี้ก็จะเป็นในของวันที่18เดือน12นะ ก็ได้รับเงินมาแล้วนะครับผมเชื่อว่าใครที่มีในของ กระเป๋า Bitkub และได้ทำการเชิญเพื่อนหรือว่าสมัครช่วงในกิจกรรมนี้ผ่านจากลิงก์แนะนำของคนอื่นๆหรือว่าจากเพื่อนๆเนาะก็จะได้รับเงินมาบางคนก็จะงงเอ๊ะผมได้เงินได้ยังไงครับผมไม่รู้เลยว่าอยู่ๆแล้วทำไมเงินเข้าในบัญชีของผมได้ยังไงนี่ก็ประมาณนี้ผมเจอหลายๆคนงงกันมากว่าทำไมได้รับเงินเป็นเหรียญในของ USDT มูลค่าประมาณ200 บาทผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมเงินเข้าในบัญชีได้ยังไง ก็นี่เลยนะครับก็ได้จากการเชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำเพื่อนหรือว่าเราได้ทำการสมัครจากลิงก์ของเพื่อนเราก็จะได้รับเงิน200 บาทในของกิจกรรม เดือน 10 วันที่ 10 10โมง4นาที10นาทีนะครับของเดือน 10นะฮะก็จะได้รับมานะครับในของ เดือน 12 เนาะ ก็ได้รับมาในของวันที่ 17 นะครับบางคนวันที่ 17 บางคนอาจจะวันที่ 18 อะไรประมาณนี้นะครับ ในของกิจกรรมที่ผมเล่นบอกนี้กิจกรรมนี้หมดไปแล้วนะเขาก็เลยจ่ายเงินมาให้เราหรือว่าเราก็เลยได้เงินนะครับซึ่งกิจกรรมนี้หมดไปแล้วนะครับ ขอย้ำอีกครั้งว่ากิจกรรมนี้หมดไปแล้วนะฮะโอเคนะฮะผมก็เลยมาอัปเดตว่ามีใครบ้างที่ได้รับเงินนะฮะ ก็สามารถมาดูรายละเอียดที่หรือว่ามาดูว่าเหรียญเข้าหรือยังสามารถดูได้นะครับมาในของกระเป๋า Bitkub ของเรานะครับให้เราไปตรงที่นาฬิกาข้างบนนี้นะครับให้เราไปนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับปื๊ด แล้วก็มาตรงที่คริปโตนะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นเหรียญของเรานะครับว่าเราได้รับหรือเปล่านะครับถ้าได้รับมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลย นี่ครับ11 เหรียญนะครับของผมก็จะเป็นของ 11 เหรียญนะครับก็ 11.80 นะครับปุ๊บ USDT นะครับ ผมได้รับมาในของวันที่ 17 นะ เวลาประมาณ 14 นาฬิกา34 นาทีนะครับผมได้รับมาประมาณนี้ หลายๆคนก็จะได้รับมาไม่เท่ากันนะฮะนะ ก็เรามาดูในของตัวเหรียญ USDT ได้โดยการเลื่อนไปข้างล่างนะครับปึ๊บนี่แล้วก็นี่ครับเหรียญ USDT นะครับ ของผมได้รับนี่ครับ ถ้าตีเป็นเงินเนาะผมจะได้ประมาณ400 บาทนะครับหลายๆคนจะได้ประมาณ200 บาทนะแต่ว่าผมได้400 บาทนะครับ นี่นะครับก็ถือว่า ใครที่มาเล่นในของกิจกรรมช่วงนั้นก็ถือว่าได้รับเงินไปนะครับ และในตอนนี้นะครับในของตัวเหรียญ USDT ก็ถือว่าเป็นราคาขึ้นก็ให้เราทำการขายเลยนะครับ เพราะว่าในของเหรียญ USDT นี้ราคามันไม่สวิงนะครับมันไม่ เรียกว่าไง มันไม่ร่วงเยอะๆมันไม่ขึ้นเยอะๆมันอยู่ในระดับ33 บาท34 บาทมันอยู่ในระดับนี้เท่านั้นนะฮะ แต่ว่ามีครั้งหนึ่งมันขึ้นไปอยู่ที่36 บาทนะแต่ว่ามันก็ร่วงมาถึง33แล้วก็34มาอยู่ในช่วงนี้แหละนะครับในของตัวเหรียญ USDT นะครับ ถ้าเราจะขายเราก็ขายนะครับ เหรียญแล้วก็เราเอาเงินไปซื้อตัวเหรียญอื่นๆก็ได้ตามที่เราชอบนะครับ มันจะดีกว่านะครับเพราะว่าตัวเหรียญนี้มันไม่ ขึ้นเยอะขนาดนั้นนะครับไม่สามารถทำกำไรได้จากเหรียญนี้นะครับ ปึ๊บนะกดเข้ามาดูกันก่อนนี่ ผมก็จะทำการขายเหรียญเลยนะครับก็ตอนนี้ราคาก็ถือว่าขึ้นมาละ ผมคิดว่าเดี๋ยวมันน่าจะลงแล้วนะในของเหรียญนี้ผมก็เลยขายก่อนนะใครจะขายหรือไม่ขายก็แล้วแต่ทุกคนนะแต่สำหรับผมผมขายนะครับ ก็เป็นเงินประมาณ400 บาทตรงนี้เลยนะครับผมก็จะขายนะเพื่อเอาไปซื้อเหรียญอื่นนะครับก็ทำการขายเลย34 บาทจุด07 สตางค์นะฮะปื๊สก็ขายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เอาขายยังไม่ได้ขายหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะครับโอ้โหมือถือค้าง แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง มือถือค้างครับโอเคขายหรือยัง เดี๋ยวมาดูในของตรง wallet กันก่อนนะครับ น่าจะขายกันแล้วแหละ โอ้ยอืดอืด โอเคขายแล้วนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับถ้าเราขายแล้วเหรียญก็จะมาโผล่ตรงนี้นะไอ้ตรงกลางนี้เห็นปะ ตรงนี้นะครับก็คือ เหรียญที่เมื่อกี้ที่ผมได้ทำการขายไปก็400 บาทนะครับก็ขายเป็นที่เรียบร้อยก็สามารถเอาไปซื้อเหรียญอื่นๆได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ขายก็เก็บต่อได้นะแต่ว่าผมจะขายเอาไปซื้อเหรียญอื่นนะฮะเนื่องจากว่าเหรียญอื่นสามารถทำกำไรได้ดีกว่าในของตัวเหรียญ USDT นะครับ ก็ราวๆประมาณนี้เลยนะครับ ครั้งที่แล้วหรือว่ากิจกรรมที่ทำBitkubมาใครที่ไม่ได้เล่นยังไงต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแต่ถ้าใครที่มาทำในช่วงกิจกรรมเดือน10วันที่10 10โมง10นาฬิกาก็ได้รับเงินไปแล้วก็ใครที่เล่นทันนะครับ หรือว่าใครที่สมัครในของช่วงนั้นก็จะได้รับเงิน200 บาทนะฮะ สำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้และใครที่สงสัยว่าทำไม ได้เหรียญ USDT มาได้ยังไงก็น่าจะ คลายข้อสงสัยนะถ้าใครที่มาในของช่วงนั้นนะฮะก็ จะได้รับเงินนะครับ สำหรับวันนี้มาเพียงแค่นี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่าน กดไลค์และกดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ